คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาตรการครับ โอ้ถือรางวัลที่สี่ก็หัวเราะอุ้ยอุ้ยซะเนาะ <laughs> ถือจังไหนครับอาจารย์
โอ้ซื้อไปน่ะ
ซื้อไปจังไหน
เออ ถือใบแรกเลยไหม
ถือใบแรกได้บ่
เออตรวจใบแรกถือเลย
ตรวจใบแรกถือเลย
โอ้
โอ้ขึ้นมาเนี่ยเขียวย่องยิ้มปุ้ยๆอะเตี้ย <laughs> อาจารย์ไปซื้อตัวใดครับไปซื้อตัวใด เลขท้ายเลขท้ายตัวใดครับ
เลขท้ายเลขท้ายที่เจ็ดหนึ่งนะ
ฮะ
เลขท้ายเจ็ดหนึ่งนะ
เลขท้ายเจ็ดหนึ่ง ถือแล้วมันจะซื้อตัวใดครับ จำได้บ่
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้เตี้ยแต่ว่าเลขท้ายสามตัวจำได้บ่
จำแต่ได้แต่เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง แต่ว่าเป็นรางวัลที่สี่ อ๋อได้ใบหนึ่งเนาะ ใบหนึ่งได้ได้เท่าไหร่วะเนี่ยใบหนึ่งนี่
สี่หมื่นละ
สี่หมื่นแล้ว
ขาดนิดหน่อย
โอ้ขาดนิดหน่อย
ได้ใส่ได้
พอได้ใส่เนาะ
พอดีน้องไส้เมียน้องไส้เสียเนี่ยก็ไปซอยกัน
อืมก็ ก็ทุกขลาภลาขาทุก <laughs> ได้มาก็
ซอยไป
เสียไปนะครับก็ดีอยู่ถือว่ายังได้ยังถือเนาะ
จ้ะ
สำหรับเลข สูตรของอาจารย์กับเขาเลขวิ่งบ่แม่นบ่ครับ มันเกือบถึกสามตัวเลยบ่อาจารย์ให้เก้าศูนย์สามมันแม่นเด้อ หรือไอ้สามตัวไหนบุเนี่ย ผมก็จำบ่ได้คือกัน เพราะว่าของอาจารย์มี สามเก้าสองหรือตัวใดตัวหนึงอย่างนั้นเนาะ
ก็มีเก้ามีสาม
มีเก้ามีสามมีศูนย์เนี่ยนะครับงวดที่ผ่านมาน่ะ
แต่มันออกศูนย์ห้าเนาะ
มันออกเก้ามันออกเก้าเก้าศูนย์ห้า แต่ว่าผมจำได้ว่าอาจารย์ให้เก้าศูนย์สามหรือเก้าสองสามนี่แหละ จำ หรือเก้าอย่างนี้แหละสักอย่างหนึ่ง นะครับ ในงวดนี้เป็นไงครับผมเฮ็ด เฮ็ดเลยบ่
เฮ็ดเฮ็ดดู
เฮ็ดได้เฮ็ดได้เลยบ่ครับตอนนี้ ที่สันเพชรแล้วแม่
สันเพชรแล้วสันเพชรแล้ว
จักมองครับจังไรหรอวะ
จักน้อยอะไร
โอเค
จะตีกองเพชรสันแล้ว
โอ้
บ่โดนหรอก เท่าเดียว
ได้เวลาสันเพลแล้วนะครับพระอาจารย์ดนตรีกองเพลเองเด้อ ดังกองกลางวัน
มีเก้าสามกับเก้าสี่ อันนี้ถ้าบ่มักตามที่อาจารย์จับให้นะครับ ในวงกลมนี้นะครับในวงกลมนี้ มีสี่มีหกมีเจ็ดมีเก้ามีสามเลขห้าตัว
นะครับผม นะครับหลังจากอาจารย์ฉันเพลเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับก็จะมาเห็นแนวทางให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชม ญาติโยมไปทางบ้านได้นำไปพิจารณาในงวดวันที่สิบหก นะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ก็ไม่เคยพลาดนะสำหรับวิ่งแม่นบ่ครับ นะครับผม อาจารย์นั้นก็บอกบ่ค่อยบอกแห้งนะครับพี่น้องเด้อ อาจจะว่าได้ยินแต่เสียงแอดเด้อ จะได้ยินแต่เสียงหัวเราะแค่นั้นแล้ว สันเพ้นเป็นไงครับ
ดี เรียบร้อย
สันแล้วสันแสบสันนึงบ่
เออก็คือเก่า
ร่างกายก็เริ่มดีแล้วเนาะ
เออเริ่มดีแล้ว
เริ่มดีแต่ว่าแขนบ่ค่อนค่อนแข็งแรงมาได้
บ่ทันมันมันยังบ่บ่ได้จังใจ
อืม
แต่ก็อยากนั่นดูก็ยังดีอยู่
ก็ยังดีขึ้น ครับก็ได้เดินได้แล้วเนาะนะครับ อ่ะเด้อพี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับแนวทางของอวัดโพนะครับผม ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้นำไปพิเคราะห์พิจารณานะครับ แต่ละครูบาอาจารย์นะครับแต่ละครูบาอาจารย์เพิ่นก็ครับเป็นสูตรคำนวณให้นะครับ บางงวดก็เข้าบางงวดก็หลุดเนาะอาจารย์เนาะครับก็บางเที่ยมันก็ตกรอบมากก็ได้เข้าเข้าเข้า สามงวดสี่งวดติด
อืม
ถ้าหลุดก็หลุด งวดสองงวด
งวดเดียว
งวดเดียวมันบ่ครับ
อืม
ก็กลับขึ้นมาเข้าอีกคือเก่า
จ้ะ
นะครับสำหรับสูตรคำนวณของอวัดโพนะครับผม ทุกวันที่หนึ่งสั่งกับข้าวรอไว้เลยกับทุกวันที่สิบเจ็ด
อืม
สั่งกับข้าวรอไว้เลย <laughs> แม่นว่าครับ <laughs> สั่นตัวสูตรของอาจารย์มันเด้อ
ตัวสูตร
ฮะ
ได้แล้ว
สูตรนี่
สายา
สูตรฉายา ทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกบ่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด สั่งกับข้าวรอแล้วว่านะครับอยากกินอย่างสั่งเลย ห้ามมาถือแค่ไหนอาจารย์
ถือถืองวดนะ
นะครับผมอาจารย์ไหนก็ฝากเป็นแนวทางนะครับผม เดี๋ยวติดตามกันใหม่นะครับ เดี๋ยวติดตามนะครับสำหรับสูตรอวัดโพนะครับผม มาต่อกันนะครับเนาะหลังจากฉันเพี้ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับอวัดโพในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับว่าจะเป็นตัวใดนะครับสำหรับ ห้าตัวอรหันต์นะครับห้าตัวอรหันต์ห้าตัววงกลมเด้อพี่น้องจากไหนก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับแนวทางของอวัดโพนะครับ สำหรับเลขวิ่งของอวัดโพนี่ก็บ่เคยพลาดเคยหลุดจากเทือนะครับผม มาตั้งผีห้องจงค่อย ในวันที่ มือพระทังแข็งแรงเลยเนาะอาจารย์
อืม
สำหรับอวัดโพนะครับผม ถือรางวัลที่สี่เด้องวดที่ผ่านมานะครับ ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่เรา สำหรับงวดนี้ เปลี่ยนได้ครับอาจารย์
อืม
คิดว่าจะกลับมาอีกคือเก่าบ่ครับสูตรคำนวณ
เราจะมาอยู่แหละ
ห้าตัวอรหันต์นี่เนาะ
เออให้โยมเอาไปรวย
เอาไปรวยคือเก่า
อืม
ห้าตัวอรหันต์ นี่พี่น้องนะครับ ผู้ใดก็ไปจับเอาก็ได้เด้อนะครับนะครับถ้าบ่มักตามที่อาจารย์จับให้เนาะ
จ้ะ
นะครับเอาไปจับเองก็ได้
จับเอาก็ได้
ล่างมาแล้วครับล่าง นะครับผม สำหรับล่าง ตอนนี้บน บน เดี๋ยวผมจับให้น้ำ หก อืม อืม บนชุดเดียวหางเดียวก็เก่าเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ก็จับแยกให้แค่นั้นล่างกับ ล่างกับสองตัวคือเก่า นะครับพี่น้อง จดเขียนไปพร้อมๆกันนะครับวิ่งงวดนี้ นะครับวิ่งบนและล่าง สี่ เก้า นี่ ซ้ำนี่บ่ครับ ซ้ำนี่เนาะอ่ะนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง สำหรับอวัดโพในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับสำหรับห้าตัวอรหันต์นะครับ มีสี่มีหกมีเจ็ด มีเก้ามีสามเนาะ
อืม
สำหรับสามตัวอาจารย์ก็จับให้สี่หกเจ็ด สองตัวก็ตัดมาสี่หกหกเจ็ดแค่นี้เนาะ
จ้ะ
ครับผมมีสี่เจ็ดตัวนี้
บ่
บอกบอกครับสี่เจ็ด
มันมันเลขเลขมันหลาย
ฮะ
ยันว่าเลขหลายบท
บ่หลายแล้วครับนี่ให้เพิ่นจับมาก็ได้เนาะ
อืมแล้วจะบอก
สี่เจ็ดได้พี่น้องเด้อที่อาจารย์พระจับให้ครับขาดสี่เจ็ดตัวเดียว ขาดสี่เจ็ดนะครับล่างก็เก้าสาม เก้าสามเก้าสี่
อืมจะ
ครับถ้าบ่มักก็จับเอาได้หนึ่งก็ได้
จะจะไปได้หาตู
นะครับ แต่ว่าอาจารย์จับให้ซ้ำนี้ นะครับเก้าสามเก้าสี่วิ่งสี่กับเก้า สำหรับ งวดนี้ให้เน้นวิ่งตัวใดครับ
อืม
เน้นมีตัวเน้นตัวหนักบ่ตัวที่อาจารย์มักอาจารย์ชอบ
สี่กับเก้าเท่ากัน
สี่กับเก้าเท่ากัน
อืม
สี่กับเก้าเท่ากันนะ
อืม
สำหรับ งวดนี้ก็ให้แค่นี้
จ้ะ
บ่มีจับเพิ่มอีกเนาะ
บ่บ่
ถ้า พี่น้องอยากจับเพิ่มก็จับเองก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
เออเพิ่นจับเอง
ให้ ให้เพิ่นจับเอาเองนะครับผม ถ้าไปจับเอาเด้อนะครับพี่น้องสำหรับแนวทางอวัดโพในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับ อันนี้ก็อันเดียวกันบ่
อันเดียวกัน
โอ้อันเดียวกันเนาะอ่ะ นะครับชุดนี้กับชุดนี้ก็ชุดเดียวกัน เน้นเก้าสามครับ
จ้ะ
เก้าสามเนาะอ่ะนะครับพี่น้อง สำหรับแนวทางอวัดโพนะครับก็เป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ
จ้ะ
นะครับผิดถือก็จะว่ากันนะครับผิดถือก็เป็นเพียงแค่แนวทางให้กับทุกท่านได้เพียงก็ตัดสินใจง่ายนะครับอาจารย์
จ้าจ้า
นะครับผมสุดท้ายนี่อาจารย์ให้พร เอฟ ซี ผู้อยู่ทั้งบ้านนะครับผม
ให้ญาติโยมทั้งหลายเอาไปร่ำไปรวยเด้อ มีโชคมีชัย
มีโชคมีชัยให้หมานกัน
เออ
สุขูสุคน
รวยเงินรวยทอง
นะครับถูกไม่ระเบิดกันสุขูสุคนอาจารย์เนาะ
เออจ้า
ครับขอให้ท่านโชคดีนะครับในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับแนวทางอวัดโพนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับผม